ไฮไลท์ที่น้องวอนยองเป็นพรีเซนเตอร์นะหน้าตา packaging นะเขาก็จะเป็นแบบนี้โชว์ให้ดูอีกรอบ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เรามาแบบหน้าเต็มแล้วเรียบร้อย เพราะว่าเรามีของที่เราอะรีวิวไปแล้วแหละ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนใน YouTube ก็ควรจะได้เห็นสิ่งนี้ด้วยนะคะ ก็คือเรียกว่าเอามาป้ายยากันนะ นั่นก็คือนี่ค่ะ นี่ แบรนด์จากเกาหลีนะคะ AMUSE อันนี้ก็คือ Face Diamond อันเนี้ยสิ่งที่อยากจะมาป้ายทุกคนเพราะว่าเป็นไฮไลท์ที่น้องวอนยองเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคแล้วเขาฮิตกันมากในที่อื่นๆ เราก็เลยคิดว่าที่นี่ควรจะรู้ด้วยนะคะ เพราะว่าสวยมากจริง วันนี้เราก็เลยจะมา rerun แล้วก็รีวิวไปเลยว่าเป็นยังไงนะคะ หน้าตา packaging นะเขาก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> นี่ อันเนี้ยยังไม่เข้าไทยนะ ปกติแบรนด์เนี้ยจะมีขายที่ Sephora ด้วย แต่ว่าอาจจะมีบางชิ้นที่ไม่ได้เข้ามาในไทยนะ อันนี้ก็จะเป็นระบบสั่ง pre เอานะคะทุกคนแกะให้ดูแต่ว่าสภาพเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าใช้หลายรอบอยู่ นี่นะคะเขาก็จะเป็นไฮไลท์แบบนี้ตลับเล็กๆประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็สีเขาเนี่ยจะเป็นสีอมชมที่ไม่ได้ชมพูจ๋าๆเป็นไฮไลท์สีโทนชมพู พูดอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าไม่ได้ขึ้นชมพูขนาดนั้นนะ ถ้าจากสายตาเห็นปะ เป็นไฮไลท์ที่ฉ่ำมากแม่ นี่ เป็นสีที่ถ้าจะให้เปรียบคือมีความวิ้งแล้วก็สีออกโทนนาออกาซัมแต่ออกาซัมเขาคือ blush on ที่ปัดแล้วเห็นสีใช่ไหม แต่อันนี้มันจะอ่อนลงมากว่านะคะ ก็จะสีแบบละเลื่อละเลื่อแบบเนี้ย มันมีความชมพูวิงวิงบอกไม่ถูกเห็นปะ เดี๋ยวเราลองมาปัดกันเลยนะคะ แก้วเห็นคนฮิตเขาชอบเอาเนี่ย ด้านเนี้ยคือถูเข้าไปเลยแบบนี้ จะโชว์ให้ดูอีกรอบ เห็นปะทุกคน เนี่ยเป็นความพุ่งที่พุ่งทะยานขึ้นมาเลยอะคือถ้าจะออกแสงอะจะสวยมากๆเลยนะ แต่ว่าวันนี้คือแสงน้อยกว่าวันที่รีวิว ก็เลยรู้สึกว่าความฉ่ำเนี่ยก็จะเห็นประมาณนี้ แต่ถ้ากระทบแสงแดดนะ สวย สวยมากๆ สวยแบบลองปัดให้ดูแบบจริงจังเนาะ ใช้กับแปรง แล้วก็ปัดอย่างนี้ เห็ แค่นี้ก็เห็นแล้วคือไม่ต้องแสงแดดค่ะ ซิส นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ฮิตมากๆคือนิยามของเอ่อหน้าแบบถังหูลู่อ่ะ ก็คือมีความเคลือบ มีความ glow มีความสะท้อนอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะ ตัวนะคือไม่ชัวร์ว่าน้องวอนยองอ่ะได้ใช้ทุกลุคที่เขาแต่งไหม แต่ว่าเขาก็จะมีความแบบสีเมคอัพโทนโทนเงี้ยค่อนข้างเยอะ หมายถึงว่าแบบความฉ่ำความ glow เวลาเขาเล่นคอนหรือว่าเออคนถ่ายรูปออกมาอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะมีความประมาณนี้แหละ แก้วคิดว่าเขาน่าจะใช้หลายลุคเลยแหละทุกคน เพราะว่ามันเนี่ย เห็นปะ สวยมาก ถ้าเทียบกับอีกข้างหนึ่ง มันจะเงาแต่เงาไม่เหมือนกัน อันนี้คือเงาแบบที่เราทานะคะ แต่อันนี้คือเงาแบบความฉ่ำของ blush on ธรรมดา ให้ดูนะคะ อันนี้ นี่ เห็นปะ มันจะต่างจริงๆ แล้วก็เป็นความสวยที่เวอร์วัง ฉ่ำวาว ถ่ายรูปขึ้น เรียกง่ายๆว่าเป็นไฮไลท์ถ่ายรูปขึ้น ใช้เยอะๆอ่ะ นางก็จะมีด้านๆ แล้วก็จะมีหลุดนะ เขาเรียกว่าผง เป็นผงเหมือนกัน อันนี้ก็บอกไว้ก่อน เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแบบเนื้อ pigment อัดมันแน่นอะ คือตอนนี้คือถ้าเราลูบไปเยอะๆอะ มันก็จะมีผงร่วงๆด้วย ถ้าได้ราคาแบบสาวเกาเลยนะคะ ก็คือจะเป็นไฮไลท์ที่ราคาจึ้งแล้วก็ดีมาก นี่ค่ะ จมูกก็ต้องพุ่งนะคะ นี่ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือความทาไฮไลท์แบบฉ่ำแบบสับ ข้างนี้คือกระทบสุดๆไปเลย เดี๋ยวจะไปหาแสงให้ทุกคนดูว่าเวลาออกแสงแดดแล้วเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาหาแสงให้ทุกคนดูความ glow ความฉ่ำ เห็นปะ เขาจะแบบเป็นความฉ่ำที่เนื้อละเอียดฟุ้งๆ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ เห็นไหม เนี่ยเขาจะเล่นแสงแบบนี้เลย สวยมากทุกคน นี่แล้วก็อันนี้แสงน้อยนะคะ แต่ว่ามีแสงแบบส่งกระทบ ไม่แบบว่าไม่มืดฟ้ามัวดินก็จะได้ประมาณนี้ สวยมากจริงนะคะ อันนี้คือห้องนี้ร้อนมาก แต่ว่ามีแสงแดดให้ส่องนิดนึง เห็นนะ พุ่งจ้ะ พุ่งพุ่งพุ่งรีวิววันนี้นะคะ ก็พาทุกคนไปดูแสงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่คิดว่าเดี๋ยวจะขึ้นอันที่ รีวิวแบบสั้นนะคะในช่องทางอื่นๆให้ด้วยเพราะว่าอันนั้นอ่ะคือจะชัดมากเพราะว่าตอนนั้นอ่ะแสงแดดแบบส่องกระทบแล้วมันสวยมากจริงๆนะคะสำหรับไฮไลท์อันนี้ส่วนตัวนะเดี๋ยวแก้วจะสรุปให้ค่ะสำหรับอันนี้ว่าแก้วชอบยังไงคือแก้วให้คะแนนที่แปดเต็มสิบเลยนะแต่หักสองคะแนนเพราะว่าหาซื้อยากคือเราอ่ะอยากจะรีวิวอะไรที่หาซื้อง่ายแต่อันนี้คือเราค่อนข้างจะชอบเราก็เลยมาบอกทุกคนนะคะคือหักที่หาซื้อยากอยู่เพราะว่าต้อง pre-order แล้วก็ราคาจะไม่แบบเสถียรเท่าไหร่นะคะแต่ว่าโดยรวมหลังใช้เป็นไฮไลท์ที่สวยแล้วก็ฉ่ำจริงนะคะแล้วก็เป็นสีที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันพุ่งมากๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ธรรมชาติขนาดนั้นแต่มันไม่ได้แบบดูเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น จะอธิบายว่าอะไรคือมันไม่ได้ดูแบบ เกินไปอ่ะเออมันกำลังพอดีแต่ว่ารู้แหละว่าเราทาไฮไลท์นะมันไม่ใช่แบบเออนี่คือผิวธรรมชาติของฉันที่ glow ฉ่ำแบบนี้ผิวที่ glow สวยมากแต่ไม่ดูปลอมจนเกินไปเออแบบนี้ดีกว่าวันนี้นะคะก็มารีวิวน้องคนนี้นะคะเป็นไฮไลท์เรียกเขาเรียกกันว่าไฮไลท์น้องวอนยองนะก็คือเป็นพรีเซนเตอร์นั่นแหละก็ลองไปดูกันได้เผื่อใครที่ อยากหาก็ต้องหาร้านพีเอานะคะทุกคนเราก็จะไม่ชักจูงแต่ว่าแค่เอาชื่อชื่อว่ะชื่อไปชื่อชื่อชื่อไป search นะคะก็เจอนะคะว่าทุกคนจะชอบกับคลิปนี้แล้วก็จะพยายามมา รีวิว makeup หรืออะไรอย่างเงี้ยให้เยอะๆขึ้นนะคะพยายามตัดเร็วๆอาจจะตัดแบบไม่ได้น่ารักขนาดแบบ detail แต่ว่าพยายามมาเร็วๆนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปนี้ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคอมเมนต์พูดคุยหรือว่าแชร์กันต่อได้เลยหรือว่าอยากจะให้รีวิวอะไรก็บอกได้นะคะวันนี้ขอตัวลากันไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบาย สวยมากดูนี่ดูนี่ดูนี่ สวยมากสวย